เข้าร่วมโครงการ ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี 2556 และเดินรณรงค์ดื่มแล้วขับถูกจับคุมประพฤติในวันนี้ การจัดโครงการวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ และเดินรณรงค์ดื่มแล้วขับถูกจับคุมประพฤติ สืบเนื่องจากในปัจจุบันมีผู้กระทำผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก โดยเฉพาะในความผิดฐานขับรถในขณะเมาสุราทำให้เกิดอุบัติเหตุความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินมีจำนวนมากขึ้นตามปริมาณรถ ที่เพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งจะเห็นได้จากในช่วงเทศกาลต่างๆ ที่ประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมฉลองความสุข แสดงออกด้วยการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้าไปในปริมาณมาก และไปขับรถขณะมึนเมาสุรา ย่อมแสดงให้เห็นว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ไม่ได้ตระหนักถึงโทษภัยและความสูญเสียเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนน ซึ่งมีผลกระทบต่อตนเองและผู้อื่นที่ตกเป็นเหยื่อต่อการกระทำความผิด รวมทั้งความเสียหายด้านชีวิตทรัพย์สินและเศรษฐกิจของชาติ ซึ่งรัฐมนตรีโดยคณะรัฐมนตรีได้มีนโยบายด้านสังคมและคุณภาพชีวิต